สบายดีตอนสวยพ่อแม่พี่น้อง
จริงจริงถามเลยถามเจ๊ เอาโต้ว่าเจ๊เต้นน่ะเห็นเอาแล้วได้ห้ามมาเลยเห็นบ่เอา เอา
คือกระถึกหนักน้องอยู่ครัวนี่ กำลังกะเกียม เศษพระเพน ยังพากันใส่สุดนมสุดนอนอยู่ได้นี่เนาะ เจ้าภาพนี่ เสือดำนำข้ามนี่หุ่งอยู่เนาะ สีดำนี่หุ่งค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่3พี่น้อง มื้ออื่นเป็นมื้อทรงสการ
ญาติเขาเห็ดเอื้อยข่อยลงอีกอยู่เดียวนี่ก้มหน้าก้มหลัง
แต่ว่าแม่จันขีดนะแจกเขาแล้วเป็นที่เรียบร้อยมื้อนี้ถวายสังฆทาน ใส่บาตรแล้วก็ถวายสังฆทานถวายกองบุญแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะแม่จันขีด
ห่วยลงมาได้นี่ก็แห้งเติบ
เพิ่นก็ยังพากันไปส่งกองบุญวัดนั่นวัดนี้ แต่ว่า Sawpeng เราบ่ได้ไปอัปเดตดอก
มันลงกระแทกเลยเนาะ
อยู่ครัวนี่สิหลายกว่าหมู่เป็นพิเศษ เพราะว่ามันงานกระจิกงานมาแล้วจะเถื่อได้เฮ็ดกับข้าว ถ้าใครคือกินกาแฟแก้วใหญ่แท้นี่นะ เฮ้ย มันเกินเลยเด้ย เท้า มันเกินเลยนะ
บดไปเลยแก้ว แก้วที่สอง
ปอ มาตื่นมากินตอนใดแก้วที่หนึ่งนะ
ก็กินแต่เช้าแล้ว
มันเหนียวเอาเบิดเลย มันสิกินอีก แก้วที่สองมาซะพี่น้องเบิ่งเอา
ยาสู้กำลัง
ทอดปลา เผาเอาก่อนบ่ไว้นะ
เขาก็จะรสชาติดี
มันจังหอม
เอิ้นป้าแหน่นไปอยู่เป็นหมู่นะ ป้าแหน่นเป็นคนปอกเพราะว่า
สิเป็นคนถ่าย
เป็นคนถ่าย ไปเข้าห้องน้ำบอกว่าไปเข้าห้องน้ำแม่วิ่ง ไป ไปอยู่ข้างห้องน้ำ
โอ้พี่น้อง
เป็นคนถ่าย
สิออมไว้ใส่ผ้าเพนนี่นะไปซื้อมาสดๆมันมาจากสวน
ยังเป็นดงๆอยู่
อุ้ยผูกแล้วก็ตัดไว้บ่เป็นเนาะ
เอาอีกเลย
บ่แม่นเคยถ่ายที่ตัดนะ ฮะ
ไปตัดเองบ่ไหวน่ะ
มันบ่มีคน ตัดกับแม่เฒ่าสองคนฟังเสียงนะโทรไปนะหิบมาได้มันสิบ่ทันเพนนี่ว่าเอาได้สำได้ก็เอาโลดนะว่ะ
ตัดอยู่
ตัดอยู่บรรณาการ
อยู่บรรณาการนะมีป่าหวายของไผ
โอ้ยสวนละไผ่ละบ่าวนะถ้าได้ปีสิเป็น10 ปีแล้วละปลูกนะ ถ้าอยากแกงแล้วไปซื้อน้ำลาวโลดไปอุดหนุนลาว ห้าหกลำนี่แหละ10 บาท10,000หรือ20,000 20,000หก ลาวว่าหกลำ20,000แจ่วได้นี่เนาะ
บ่ได้แจ่วสิใส่สูบเฮ็ด
อันนี้ได้
แจ่วเฮ็ดหรอนะ แจ่วเฮ็ด
ป่นเฮ็ด ป่นเฮ็ดเพื่อง อันนี้เครื่อง สมุนไพรสิป่นเฮ็ด ส่วนนี้ก็ลวกผัก แต่ละคนหน้าที่ไผมัน แต่ว่า Sào Peng เนี่ยตอนนี้มีหน้าที่ว่า <laughs>
บ้านเฮา
ตัวนี้ก็โคกใหญ่ โคกนี่ก็ปุ้ยพี่น้องเอ้ย ว่าจอกกระเพใหญ่มันยังบ่เท่าโคก <laughs> เจ้าของจอกกระเพหัว ว่าจอกกระเพใหญ่มันมาเฮ็ดโคกมันแฮงใหญ่พี่น้องเอ้ยบาทนี่อ้าว
มักแต่ของใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
สากมันได้ซะเฮ้ยสากมันบ่ชมเลยต้องเอาพี่ พี่เอ้ยพี่มันจากตำค่ะอันนี้เฮ้ยเหงื่อลงแห้งบัดตกอันนี้นี่
เออเอ็งได้ไม้ขะโยงมาอยู่หากมันหมดท่านละลอ
เอาพี่เด้อเฮ้ยพี่
บ่ได้ความมันยาวพี่
เอออันนั้นแหละ
ไม้ขะโยงมาได้ช่องท่อนท่อนหนึ่งแล้วเอ็งเห็ดสากไปเลย ไม้ขะโยงเชียวนะ
ทอดปลา อ่ะเบิกเป็นระยะระยะพี่น้องเอ้ย สบายดียามสวยๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาอัน นี่แหละในงานแม่ย่าเฮานี่แหละเนาะมันเป็นมื้อที่3แต่ว่ามื้อคืนนี้เอื้อผาดทางอิตาลีเนาะ เพิ่นแชทมาบอกว่าให้อัน เอาเงินมามอบช่วย เหลือในงานแม่ย่านี่เนาะ ก็มีจำนวนเงินอยู่1,500มอบให้เสาหลังพี่น้อง
เฮ้ยมาหาน้ำมันนะสิปั้นที่เก่านะ
ไปเด้อพี่มาเด้อขอบใจหลายที่ ร่ำขอให้รวยขอให้เจริญมีความสุข
เว้าดังๆแน่
คเทศสารพันละดังเนาะ อวยพรเนี่ยว่าดังๆเลย
ให้ร่ำให้รวยสุขภาพเข้มแข็งสวยในงาน
โอ้ยสาธุ อ่ะ เพิ่นก็บ่เคยป้าเคยทิมมาดอกเอื้อยก็ซอยอยู่คู่งาน งานเอื้อยโทกี้นี่ก็มา งานเอื้อยโทก็ซอยได้1,000งานลูกเอื้อยโทนะ เพิ่นซอยคู่งานบ้านเฮาก็มีงานนะ
โอ้ขายดีเนาะลวกผักกับลาบปลา
มาใส่กับย่างลวกผักอะไรบ่
เอาอีกบ่
เฮาก็ไปเบิ่งไปชมทั้งครัว
สบายดีพี่น้อง พอแล้วอยากชุมนายดองบ่อิ่ม
ไปเบิ่งไปชมทางเฮือนครัวเฮาเนาะบัด แต่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องพาเพนบัด มีข้าวเหนียวมูนด้วย ข้าวเหนียวมะม่วง ลาบปลาข้าวผัดทอดปลา ป่นเห็ด อ่อมหวาย ผักรวมมิตร
นี่ เอาบ่วงหนึ่งหรือสองบ่วง เอา
หมักปิ่งบ่นี่นะ
เอาได้แค่บ่วง
แล้วกินไป มันแซ่บ
หมากปริงหมากปริง อุ้ยเก็ดแถวเลย โอ้ปลาแดก
นั่นน่ะแก้วอยู่ใน
ใช่ใหญ่แล้ว
แก้วส่วนโตเจนบ่เอาไป
เฮ็ดยังอีกทางนี้ ข้าวผัด
เบิดเวลาเลยบุ้ยมันมา นี่คือคุณนี่พักหลาย กาแฟต้องหาพี่ชอบเดี๋ยวมันเบิดได้
จะคือน้ำอ้อยแท้นั่นน่ะ
บ่เฮ้ยบ่ได้คือกับโตตอนอีพ่ออีแม่น้ำอ้อยน้ำเฮ้ยบ่แม่น้ำ
ไผบัดไปฮอดปากซองล่ะ
มาเมื่อเช้านี่แหละบ่ มาปิดท้องประกาศ เอื้อยไปหาชิ้นหาพร
จิ้มหัดป้อนไปไป
มาแล้วก็จะมาเออดอก
สมัติสลาดจะเหลือเกิน ได้ว่าแมวเนาะ แมวมันสลาด
จ่อกล้องสบายดีเด้อบ่เลยอยู่ใส่กะเห็น คนเฮานี่เนาะ เอ้ยน้ำแข็งยังบ่มาเอ้ยน้ำแข็งยังฮอด
อันโตสิบ่หายก็คือนี่แหละมันเผื่อเอื้อย
เพิ่นออกไปหาศีลหาพรออกมาเสีย ไปแม่ไปหาศีลหาพรนั่นไปหาศีลหาพรไปแม่ นั่น
วาตัสสะวิคตามิโตเอตังสติงอาทิตยาภุมามิตังวิหารังอิทาอุทิติจะอนุปคัมมาสิรวาตัสสะเนนะสัมปันโนกามิสุวินัยเกตังนาหิสันตุขปะเสยังปุนาเรติติอายังอัตมาภโวนามารูปังมุขัง อนิจจัง อนัตตา อสุจิ อสุภัง อิมัง กายะกัมมัฏฐานัง ภาเวติ อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวะยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวะยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวะยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข สัพเพ สัตตา มะรันติ จะ มะริงสุ จะ
ป้าวัน มาฮับเอาของทานเลยบอก
บ่ มันเต็ม แต่มันบ่ฮ้องแดงๆ นะ เขียวอยู่แบตนะ
เขียวกับบ่เขียว แดงแม่นมันดับนี่มันเต็ม
มันดับเองมันเนาะ เพราะอันนี้มันสั่นนี่เขียวอยู่ คนละของเด้อ บ่เบิ่งอันตัวถา บ่เบิ่งได้ เบิ่งได้แดงๆ ข้างหลังมันเด้อน่ะ
ข้างหลังมอด
ข้างหลังมันตัวแดงบ่ มันไฟมันขึ้นใช้จังแม่น
เสียกันเนาะ เป็นสีแดง
สีแดง
แสดงว่า
ป้าบัง ฝากมาโมมาทานบ่ มาซอยเหลือ
สีแดงสีหยังน่ะนะ
ในงาน ป้าบังเพิ่นอยู่อัน USA พี่น้อง
อาบัง
ป้าบัง ป้าบัง
จักสอง สองจักคนเนาะ
บ่เลี้ยงเราอยู่เมืองนอก
นี่ นี่
บ่มีเตือนเลยเนาะ บ่มีนะ
พ่อเลิศก็ไปเบิกเงินมาให้ หากะมาเนาะ เป็นร้านป้าบัง เพิ่นเอามามอบให้ 3,000 บาท แม่นละว่า ละว่า
เอาไปนี่จะเอาเงินสิเสีย
3,000 บาทละว่า
เป็นไง
เอ้ย อยากถามข่าว ถามข่าว
อยู่ในบ่อนเก่า เฮือนข่อยนี่แต่เก่า โดย โดย